ไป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 อีก
อีกหนึ่งสาวแล้วกันเกิดอะไรขึ้น
คู่จิ้นคู่จิ้นคู่ใหม่เขาบอก
อ๋อช่วงนี้เขาลงละครด้วยกันนี่
อ๋อสาวออมสุชาแล้วก็หนุ่ม mike pirat นี่ค่ะเพราะว่าเขาได้เล่นอ่าซีรีส์ด้วยกันไงสองท่านนี้
เออออกแนวเกาหลีเกาหลีใช่ไหมล่ะ
ใช่ จนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจชาวจีนไปแล้วค่ะแถมอ่าสาวออมกับหนุ่มไม้เนี่ยยังขยันโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรมนะเห็นเห็นอยู่เป็นแฟนคลับอ่ยู่ค่ะให้แฟนๆได้ฟินกันบ่อยๆจนแฟนคลับเนี่ยแอบลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ย
เออ ใช่ใช่ใช่ใช เออ
จิ้นกันนอกจอ
คือคือครั้งก่อนน่ะตอนที่สาวออมน่ะเขาเขาเขาเป็นนักร้องไงตอนเนี้ย
อ่า อ่ะ
หนุ่มไม้ก็ไปทำสไปซ์ไงก็หอบสไปซ์หอบดอกไม้ช่อโตไปให้ไง
สับ นึกว่า หอบน้ำไปให้นะ
ไม่หอบดอกไม้ไปให้
หอบน้ำสปาโอ้ค่ะ แต่งานเนี้ยดูเหมือนว่าสาวออมน่ะจะเจอปัญหาหนักเข้าซะแล้วค่ะ
ทำไมทำไม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีแฟนคลับชาวจีนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
เออ
ที่คลั่งไคล้สาวออมเนี่ยกับสาวมาดทอมชื่อว่าตินาสุพนาถเนี่ยอ่า
อ๋อสาวตีนาเออเออ
ก็เกิดอาการไม่พอใจที่สาวออมเนี่ยจะไปจิ้นกับหนุ่มไม้แทน
อ๋อเขาอยากให้คู่นี้จิ้นกันให้ตินากับออมจิ้นกัน
อ่า ก็ว่าอย่างนั้นค่ะจนงานเนี้ยถึงขั้นแอนตี้ไปเรียบร้อยแล้วเอ้ยเจอข่าวแบบเนี้ยสาวออมจะว่ายังไงมาเลยจ้ะ
เออ
สารไหม <laughs> ไม่โดนเยอะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ไหมจะโดนโดนเม้งโดนงอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเหมือนเล่นกับออมออมต้องคู่กับตีนานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวแทนตีนาอย่างนี้
อ่าอะไรแบบนั้นแต่ ไม่เขาก็มีแบบไม่ทำอะไรก็ผิดอ่ะทำไมทำไมต้องว่าไม่ด้วยอะไรคือเขาเขาด้วยพื้นฐานเขามีความแบบเป็นคนขี้งอนอยู่แล้วด้วยค่ะขี้น้อยใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เคสหนักๆประมาณแบบว่าแอนตี้ไม่เอาเลย
ไม่กล้าพูดอ่ะไม่รู้ก็มีบ้างอะค่ะแบบอย่างในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า บางทีแบบ I hate ไหมแท็กแท็กแท็กอะไรอย่างงี้แบบว่า
มีแฟนคลับของทั้งคู่จิ้นไหมออมกับคู่จิ้นไหมไฟกันอะไรไฟกันใช่ไหม
ตีกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะแต่ว่าก็เอาว่าไม่ไม่ถึงแบบเลวร้ายขนาดนั้นแต่แค่บอกว่าอยากให้ออมทำงานกับตินานะอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
ก็มีก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะว่าสงสารไหมอ๋อก็แบบว่าอยากจะ
เออ ฟังยากมาก
<laughs> เบลไม่ถึงเหรอเบลไม่ได้ใช่ไหมอ่ะสรุ่ปสรุปสรุป
โอ้ ใช แอบออมก็พูดว่าสงสารไมค์เหมือนกันเพราะไมค์ก็น้อยใจว่าเอ๊ะทำอะไรก็ผิดอะไรแบบนี้นะก็แอบน้อยใจอยู่นิดนึงอูก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสาวล่ากับสาวลูกเป็นกำลังใจให้เนาะ
<laughs> ทำไม โอ้ อืม
<laughs> เป็นแฟนคลับอีกคู่นึงเออเป็นกำลังใจให้คอยติดตามผลงานของเขาทั้งสองคนแล้วกันค่ะ
เออ มันก็เป็นธรรมดาเนาะณเดชน์กับยาย่าก็มาคู่กันเขาก็มัดคู่กันแล้วก็เบลล่ากับ
อ่าอ่า
หนุ่มเจมส์จี
เจมส์จิ
อ่า
มันก็เป็นอย่างนี้ก็แฟนคลับเขาเยอะนะเขาก็อยากจะให้จิ้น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 กันตลอด
แล้ว ลาล่าลูลูจิ้นใครบ้างอะ
จิ้นยังไงจิ้นกับกับพี่อู
จิ้นทุกคนได้เลย